จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกเบลเยียมโปรลีกกันก่อนเลยอันทเวิร์ปพบกับอันเดอร์เลชครับอันทเวิร์ปนะครับผม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการในฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นเสมอไป 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกม แต่ทว่าเกมนัดเปิดสนามในศึกโปรลีกในพวกเขาก็บุกไปชนะสปอร์ติ้งชาโลลัวได้1-0แต่ทว่าโดยภาพรวมนั้นอันทเวิร์ปก็ยังไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของอันเดอร์เลช5เกม4 เกมนะครับผมในทุกรายการในฟอร์มการเล่นดูดีเลยทีเดียวนะครับในช่วงอุ่นเครื่อง 3 เกม พวกเขาชนะถึง 2 เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เกมนัดเปิดสนามเนี่ยก็สามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแซงทูดองไปได้1-0โดยภาพรวมนั้นอันเดอร์เลชก็ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ Head to Head ของทั้งคู่เป็นอันเดอร์เลชที่เหนือกว่านะครับผมชนะ 2 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่อันทเวิร์ปไปชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าอันเดอร์เลชนะครับเสมอเสียหายเล็กน้อยซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นั้นทางฝั่งของอันเดอร์เลชนั้นดูดีกว่านั่นเองนะครับแต่ทว่าอันทเวิร์ปนั้นก็ค่อนข้างจะดูดีในบ้านเหมือนกันนั่นเองมีโอกาสออกหน้าเสมอสูงมากๆนะครับผมดังนั้นเกมคู่นี้เชียร์ไปที่อันทเวิร์ปนะครับคิดว่าไม่น่าแพ้อันเดอร์เลชคาบ้านครับไปอีกคู่หนึ่งนะครับผมสตองดาร์ดลีแอชนะครับผมพบกับขับบูธนะครับสตองดาร์ดลีแอชนะครับผม5เกมหลัง4เกมหลังสุดนะครับผมในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับผมพวกเขาไม่แพ้ใครเลยในช่วงอุ่นเครื่องนะครับชนะถึง 2 เกมด้วยกันแล้วก็เสมอเป็น 1 เกม แล้วก็เกมนัดล่าสุดนะครับในนัดเปิดสนามเนี่ยพวกเขาก็บุกไปเสมอกับด้านของเก้งได้นะครับ1 0-0โดยภาพรวมนี่ก็ต้องบอกว่าสปองทางฝั่งของลีแอดนะครับผมดูดีเลยทีเดียวนะครับส่วนทางฝั่งของขับบูธนะครับผม5เกมหลังสุดในทุกรายการนี่พวกเขาฟอร์มการเล่นไม่ดีเลยนะครับผมชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ไป1เกมแล้วก็หนักไปทางเสมอนะครับเสมอถึง 3 เกมด้วยกันโดยที่เกมนัดเปิดสนามนะครับผมพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเมเชแลนไปได้1-1นะครับทั้งที่พวกเขาควรจะมีโอกาสในการคว้า3คะแนนในบ้านนั่นเองแต่ไม่สามารถทำได้นะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นก็เท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ 2 ครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีก 1 ครั้งแล้วก็ที่น่าสนใจ 4 เกมหลังสุดนั้นเป็นเจ้าถิ่นที่ชนะรวดเลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าขับบูธ1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของขับบูธนะครับที่จะบุกมาเอาชนะทางฝั่งของสตองดาร์ดลีแอดง่ายๆนั่นเองนะครับผมแม้ว่าฟอร์มการเล่นจะคล้ายๆกันก็ตามแต่คู่นี้มีโอกาสออกเสมอแล้วก็อาจจะเป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่นสตองดาร์ดลีแอชชนะด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่สตองดาร์ดลีแอชนะครับผมคิดว่าน่าจะสามารถยัดขับบูธไว้ได้ครับไปกันที่ศึกสวีเดนออลสเวนคานนะครับผมเยอร์การ์เด้นพบกับโกเตนเบิร์กนะครับเยอร์การ์เด้น5เกมหลังสุดในทุกรายการเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากเลยนะครับพวกเขาชนะถึง 3 เกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับผมโดยที่เกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้เอฟบอกมา2 ขออภัยครับบุกไปชนะเอฟบอกมา2-1แต่ว่าในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในศึก UEFA Champions League รอบคัดเลือกนะครับผมพวกเขาก็บุกไปแพ้ทางฝั่งของโปเกสนิวเดอร์คอนไปครับผม0-1ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมเยอร์การเด้นค่อนข้างจะดีนะครับโดยที่เยอร์การเด้นตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงนะครับผม16 นัดมี34 คะแนนด้วยกันส่วนทางฝั่งของโกเตนเบิร์กนะครับผม5เกมหลังสุด ในลีกเนี่ยฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นเสมอไป 1 เกม แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาพลาดท่านะครับแพ้คาบ้านต่อบอมมาปอสคาน่า3-4นะครับผมโดยต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของโกเตนเบิร์กนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยที่ตอนนี้โกเตนเบิร์กนะครับอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนมีเพียงแค่ 18 คะแนนเท่านั้นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นเยอร์การ์เดนที่เหนือกว่ามากมายนะครับผมชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่โกเตนเบิร์กชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าโกเตนเบิร์กนะครับชนะ1 1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นนั้นเป็นเจ้าถิ่นนะครับเยอร์การ์เดนที่ชนะ 1 สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าเยอร์การ์เดนนั้นมีเกมกลางสัปดาห์นะครับแต่คุณภาพมาตรฐานนั้นก็ดูดีกว่าทางฝั่งของโกเตนเบิร์กพอสมควรเลยนั่นเองนะครับดังนั้น 1 สกอร์ของเยอร์การ์เดนน่าจะมีอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเชียร์ไปที่เยอร์การ์เดนได้เลยครับ3ตัวที่วันนี้ผมจะแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มีรอยัลอันทเวิร์ปนะครับมีสตองดาร์ดลีแอดแล้วก็เยอร์การ์เดนครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยอสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ